วันนี้เอวี่จะมาเรียนเรื่อง
ดาวกัน
ผักผลไม้
ปิ้ง
ผักพูดว่า
ปิ้ง
vegetable ผลไม้พูดว่า
ปิ้งฮัลโหล
fruit โอเค
ปิ้งฮัลโหล
เหมือนจะโอเคไหมเนี่ย
ปิ้ง
โอเคแล้วมั้ง Are you ready? Are you ready?
No.
Why? Are you ready?
Yes.
โอเค yes แล้วนะคะ เอวี่ apple
Apple
apple เป็น fruit หรือเป็น vegetable
เป็นผลไม้
เขาเรียกว่า fruit หรือ vegetable
Fruit.
โอเค แล้ว broccoli เป็น fruit หรือ vegetable
Vegetable.
โอเค แล้ว carrot เป็น fruit หรือ vegetable
Fruit.
carrot
Fruit.
carrot เป็น vegetable เป็นผัก ต่อไป rose apple
เป็นผลไม้
เป็น fruit หรือ vegetable
Fruit.
แล้ว watermelon เป็น fruit หรือ vegetable
Fruit. Fruit.
โอเค banana เป็น fruit หรือ vegetable
Fruit.
โอเค ต่อไป
องุ่นมั่ง
grape เป็น fruit หรือ vegetable
Fruit.
โอเค แล้วถ้าเป็น
อะไรนะ
มะระมะระ
Fruit.
เป็น fruit หรือ vegetable
Vegetable.
vegetable ถูกต้อง แล้วคะน้า เป็น fruit หรือ vegetable
Fruit.
คะน้านะ รู้จักคะน้าเปล่า
Fruit เป็น
คะน้าสีเขียวๆ เป็น fruit หรือ vegetable
Vegetable.
เป็น vegetable vegetable ก็คือผัก fruit ก็คือผลไม้
ผลไม้
โอเค สตรอเบอรี่เป็น fruit หรือ vegetable
Vegetable.
สตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่ลูกสีอะไร
สีแดง
เออ เป็น fruit หรือเป็น vegetable
เป็น vegetable ไม่ได้หรอก
เออ ต้องเป็นอะไรคะ
ไม่รู้
เป็นผักหรือเป็นผลไม้ก่อน
เป็นผลไม้ก่อน
เออ เป็นผลไม้ ในที่นี้ผลไม้เป็น fruit หรือเป็น vegetable มันเรียกว่า
Fruit
เออ ถูกต้อง very good
แล้ วเอาชมพู่มั่ง
ก็ชมพู่ไปแล้วไง rose apple
ก็เอาชมพู่ในเปลือกมั่ง
เอาชมพู่อีก rose apple เป็นเขาเรียกว่า fruit หรือ vegetable
Fruit
fruit โอเค
คนที่
โอเคแล้ว
ไม่เอาแล้วเวียนหัว
เออเวียนหัวแล้วเรียนครั้งแรก